สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ของเดือนเมษา 16 ถึง 30 เมษายนนะคะ มาอัปเดตความสัมพันธ์ดูว่าความสัมพันธ์ความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วางไพ่แล้ว Main Energy หลักหนึ่งใบ แล้วก็คนธาตุน้ำน้ำเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คนที่น้ำรัก ก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกค่ะ The Empress ค่ะ The Empress ขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณเลย เป็นตัวตนเป็น Main Energy หลัก ลักษณะของ The Empress คือลักษณะของผู้เป็นแม่ ผู้หญิงผู้เป็นแม่ หรือคุณกำลังจะตั้งครรภ์หรือเปล่า หรือถ้าไม่ตั้งครรภ์ระวังจะท้องนะคะถ้าเป็นผู้ชายอาจจะไปทำผู้หญิงท้อง ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะท้องเองก็ได้ให้ระวังนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของถ้ามุมมองในด้านความรักเนี่ยค่อนข้างจะดีค่ะ เป็นรักที่สมบูรณ์ราบรื่นนะ เป็นรักที่ดีทีเดียว เป็นความรู้สึกว่าอะไรก็ดีนะคะ คนคนนี้คือเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี เป็นคนที่แบ่งปันความรักดูแลทุกคนได้ดีค่ะแต่ว่าบางทีอาจจะมองดูว่าคือจักรพรรดิราชินีผู้นี้จะเป็นคนที่ดูอยู่สูงเกินไป อาจจะมีใครก็ได้ที่ไม่กล้ามาจีบเรามาก <laughs> เห็นเราดีเกินไป เห็นเราสวยเกินไป เห็นเราหรูเลิศเกินไปประมาณนั้น โอเค คนธาตุน้ำความรักของคุณเป็นยังไงที่ขึ้น The Emperor ค่ะ Wheel of Fortune Two of Cups The Moon แล้วก็ The Hierophant โอ้โห ขึ้นไพ่มาถึง 4 ตัว main เป็นโอ้โห ขึ้น Major Arcana มาถึง 4 ใบเลย ซึ่ง Major Arcana มีความค่อนข้างแม่นมากในการดูนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ไหม เป็นคนสั่งการ อาจจะเป็นม่ายก็ได้นะ เป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้ เป็นต่างชาติ ต่างภาษา หรือไม่เป็นก็ได้ ตัวคุณเองคบกับต่างชาติก็เป็นไปได้นะ มีรักทางไกล คุณเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ค่ะ ลักษณะของคุณคือความสัมพันธ์ของคุณ คุณต้องอยากได้ความสัมพันธ์ที่ ที่มัน มุ่งเน้น ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก คือให้แบบให้ความรักของคุณเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนู้นแบบที่คุณให้เป็น ถ้าไม่ได้แบบที่คุณให้เป็น คุณก็จะ ไม่ต้องการหรือไม่ชอบหรือก็พร้อมจะบายแต่บางคนอาจจะมีการเลิกรามาแล้วนะคะ กับคนรัก หรืออย่างไร อาจจะมีในบางคนนะคะ ในบางคนในธาตุน้ำน้ำมีอะไร กรกฎ มีนพฤศจิกใช่ไหม กรกฎเหมือนพฤศจิก ในบางคนค่ะ อาจจะเลิกมาแล้วก็ได้ เป็นการเริ่มต้นใหม่กับความรัก มีใครเอาความรักมาให้คุณไหมคะ Two of Cups เป็นความรักที่ดี ความรักที่เจอกันแล้วมันใช่ ความรักที่มันเหมือนเคยเจอกับคนคนนี้มาก่อน เป็นความรักที่ค่อนข้างดีค่ะ เป็นความรักที่มาเจอกันไม่ได้มาเจอกัน แบบอยู่ๆก็เจอกันอ่ะ ไม่น่าจะเจอกันได้อ่ะ มันเป็นความบังเอิญ มันไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ แต่มันมาเจอกันด้วยความบังเอิญ มาเจอกันด้วยความที่มันไม่น่าจะเจอกันแต่ก็เจอกันนะคะ ประมาณนั้น เป็นความรักกันเนี้ย มันความรู้สึกว่าพรหมลิขิตเขาขีดมาให้คุณสองคนต้องมาเจอกัน มันเป็นความรักดีๆ แต่คุณก็ยังมี อะไร The Moon The Moon คือความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น คุณมีอะไรซ่อนเร้นอยู่ไหม ระวังปิดบังอะไรอยู่ไหมคะ มีความลับอะไรที่อยู่ในใจ ระวังจะถูกเปิดเผยนะคะ ระวังความลับที่ซ่อนเร้นไว้จะถูกเปิดเผยออกมาได้นะ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ หรืออาจจะมองอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าในความรักครั้งใหม่ที่มาเนี่ย มีความรู้สึกว่า มันใช่ไหม รักนี้มันดีไหม มันปลอดภัยสำหรับเราไหม มันจะเป็นความรักที่ ไประยะยาวไหม คุณอาจจะมองแบบนั้นก็ได้ มันจะดีสำหรับคุณไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือไม่อย่างก็อาจจะไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างของเขา ที่เขาปิดบังซ่อนเร้นไว้ แต่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรละค่ะ อาจจะรู้ว่าไปมี คนของเราไปมีเก๊กไปมีอีหนูหรือคุยหลายคนอะไรประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้น The Hierophant มาบอกอะไรครับ The Hierophant คือไพ่พระ ซึ่ง ไพ่ใบนี้ต้องการความชัดเจนค่ะ จะอยากจะเป็นอะไรกันคะ ขอความชัดเจนนิดนึงที่มาจีบเนี่ยมาจีบทำไม มาเตาะเล่นธรรมดาหรือมาจีบเพื่อจีบเล่นๆ มาแก้เหงาหรือว่ามาทำไม ต้องการความชัดเจนในส่วนนี้ว่าที่แท้จริงแล้วเขามาทำไมนะคะ โอเค Wheel of Fortune มาบอกอะไร Wheel of Fortune มาบอกคุณว่า คุณได้เจอกับ Six Two of Cup คล้ายๆกับ Soulmate เลย ลักษณะเหมือน Soulmate แต่การที่มี Soulmate คือนุ Soulmate ไม่ได้เนื้อคู่นะคะ อาจจะเป็น Soulmate นี่อาจจะเป็นคนที่คุยกันแล้วมันโอเค คุยกันแล้วมันดีหรืออะไรที่ดี แต่ถ้าคนมีความรักดีๆอยู่นะคะถ้ามีความรักดีๆอยู่ มันเป็นรักที่หวานแหวว เป็นรักที่อาจจะมีเวลาให้กันและกัน อาจจะมีความรู้สึกว่า ในความรักครั้งเนี้ย มันมีเวลาให้กับการพาไปกินข้าวไปดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยดูออกแนวช่วงนี้คุณก็ happy อยู่นะ มีความรู้สึกว่า happy อยู่ในรักครั้งใหม่นะในรักครั้งใหม่ โอเคไหม โอเคคนที่คุณรักล่ะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่คุณรักล่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า เขา คือ ถ้าคนที่เลิกไปแล้วนะเขาก็จะรู้สึกว่าตอนนี้ฉันก็ อยู่หล่อๆของฉันสวยๆของฉันไม่มีใครก็ได้มีตังค์ทำอะไรก็ได้นะสวยๆหล่อๆไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้เขาหันหลังให้คุณไปไหม เขาหันหลังให้คุณไปแต่มีคนเดินหน้า ขอดู ใจน่ะนะก็อยากอยู่คนเดียวคนที่คุณรักนะเขาอยากอยู่คนเดียวอยากเป็นโสดอาจจะเบื่อในตัวคุณบ้างเป็นบางเวลาเป็นบางโอกาสที่คุณควบคุมความสัมพันธ์เยอะที่คุณคอยสั่งชี้นู่นชี้นี่มีแฟนเหมือนมีแม่ประมาณนั้นน่ะเขาก็เลยอาจจะเบื่อถามว่าใจเขารู้สึกยังไงเขาเบื่อแหละแต่เขาก็รักคุณน่ะแหละเขาก็ยอมทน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 อาจจะทนไม่ไหวแล้วก็ได้บ้าง The Devil คืออะไรมันเป็นความรักเป็นความหลงไหล เป็นความรักความหลงไหลหลงในเซ็กหลงคารมหลงหน้าตาหลงเรื่องเงินทอง หรืออะไรก็ได้เขาก็อยากจะประคับประคองความรักของเขาไปให้ถึงจุดหมายเหมือนกันนะแต่มีความรู้สึกในความอารมณ์ของเขาอะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากอะอยากเลิกก็อยากอยากอยู่ก็อยาก อยากทิ้งก็อยากเหมือนอารมณ์คนประมาณแบบ อยู่กับเขาไม่มีเขาก็เศร้าเนาะแต่ไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้แต่มีก็ดี อะไรประมาณนั้นนะคะเขารู้สึกอารมณ์ประมาณนั้น โอเคคุณอาจจะคุยกับราศี Devil ค่ะ ราศีมังกรไหมพฤศจิกค่ะมีพฤศจิกนะDevil คือราศีมังกรไม่ใช่พฤศจิกขออภัยค่ะราศีมังกร The Moon ราศีมีน ราศีอะไรอีก ราศีกัน ราศีกัน เท่าที่เห็น น้ำเมถุนตุลกุม เมถุนตุลกุมโอเค The Star ราศีกุม แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นยังไงขึ้น The Magician แล้วก็ Four of Wands The Star แล้วก็ Two of Wands แล้วก็ Five of Swords มีความรู้สึกในที่นี้มีคนอยากเดินไม่ใช่อยากเดินมีคนอยากเริ่มต้นใหม่อยากเริ่มต้นใหม่อยากมีคนในที่นี้มีทั้งคนรักไก่คน คนรักเก่าไม่ใช่คนรักไก่คนรักเก่าเข้ามาค่ะมีคนรักเก่าด้วยนะคนรักใหม่ก็มีคนรักเก่าก็มีในกรณีที่บางคนนะถ้ามีครอบครัวแล้วอาจจะไปอยู่กับครอบครัวก็ได้เนาะอาจจะไปอยู่กับพ่อแม่ลูกอาจจะไปอยู่กับพี่น้อง มีการวางแผนค่ะนึกถึงการวางแผนดีๆนึกถึงอนาคตฉันจะไปยังไงแก่ป่านนี้แล้วไม่มีใครมาสนใจฉันเลยมาก็ไม่จริงใจกับฉันเลย <laughs> เหมือนแบบ คิดมากแล้วเนาะคิดเยอะแล้วล่ะประมาณคิดไปคิดมาคิดนู่นคิดนี่กันดีทีเดียวเชียว จะไปก็ไม่ได้จะกลับก็ไม่ถึงเบื่อความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่นั่นนะว่า ถ้ามันกลับมาคืนดีกันบางคนในกรณีบางคู่น่ะเป็นการรักรักเลิกเลิกรักกันทะเลาะกันเลิกบอกเลิกกันไปแล้วก็กลับมาคืนดีกันบอกเลิกกันไปก็กลับมาคืนดีกันมันยังวนเวียนป้วนเปี้ยนกันอยู่แถวๆนี้แหละยังไม่ไปไหนยังไม่ขาดจากกันเพราะเดวิลเป็นไพ่แห่งเวรกรรมยังมีเวรมีกรรมต่อกันไม่รู้จักจบจากสิ้นน่ะนะคะ ถึงทะเลาะกันถึงไม่ลงรอยกันถึงงอนกันบ้าง จุกจิกกันบ้างก็ยัง มีคนอาจจะมีคนบางคนมองถึงการแต่งงานก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้น่ะ หรือจะเป็นคุณเองมองเห็นความแต่งงานอยากแต่งงานแล้วล่ะอยากมีครอบครัวละอยากปักหลักละไม่อยากจะมีความรักดีๆน่ะนะอยากจะมีความรักที่มันมั่นคง เบื่อคนที่เข้ามากุ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็ไปเบื่อมาเตาะๆแล้วก็ไปขายขนมจีบทุกวันขนมจีบเบื่อไม่อยากกินละ อยากกินซาลาเปามั่งแล้วเพราะจะได้แต่งงานสักที เนาะโอเค มาดูใจเขากัน คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่น้ำรักค่ะเขาคิดยังไงกับคุณเขารักคุณไหมคะ มีคุณเป็นแม่ม่าย เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนั่นแหละการเริ่มต้นใหม่อยากเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่มีแรงปรารถนานะมันมีความรักนำทางมามันเป็นความรักก่อนตัวเขาเองเป็นความรักที่นำทางมาเป็นการเริ่มต้น กับชีวิต อยากได้โอกาส อยากได้โอกาสดีๆอยากมีชีวิตดีๆอยากเริ่มต้นใหม่ กับความรักของตัวเอง ลักษณะเหมือนคือบางคนมีพร้อมแล้วนะบางคนมีทรัพย์สินสมบัติเงินทอง มีพร้อมทุกอย่างแล้วยังขาดอย่างเดียวคือเรื่องของความรัก บางคนในที่นี้ไม่คุณก็เขานะอาจจะเป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไร เก๊กๆอ่ะหลงตัวเองหลงตัวเองลักษณะเป็นคนหลงตัวเอง เหมือนคนแบบ ฉันสวยฉันเลิศฉันเชิดฉันหยิ่งหรือไม่ก็ฉันหล่อฉันไม่มีเธอก็ได้ฉันหล่อผู้หญิงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเหมือนคนหลงตัวเองนะคะประมาณนั้นเลยทีเดียว ในความสัมพันธ์เนี้ย อยากได้โอกาสจากกันอะมีอะไรที่ให้โอกาสเขาได้ก็ให้โอกาสไปนะ อยากมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ มีโอกาสในความสัมพันธ์นี้ เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะคะ เขารักคุณ แต่เขาก็หยิ่ง หรือเขาหยิ่งเนาะ <laughs> แต่เขารักคุณจ้ะ โอเคไหม น้ำละรักเขาไหม น้ำจ๋า น้ำยังคิดอยู่ น้ำบอกคิดก่อน ฉันมันพังไปแล้วความรู้สึกที่ฉันมีกับคุณมันพังไปหมดแล้ว ฉันขี้เกียจกลับไปต้องไปแบกรับภาระน้ำทำใจ คุณอาจจะคุยกับราศีธนูนะคะ น้ำก็อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่รู้ว่ากับคุณ หรือกับใคร น้ำอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ น้ำอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่น้ำก็ยังเลือกอยู่ว่าการที่เดินไปข้างหน้า การที่ไปข้างหน้า จะเจอคนอื่นไหม อยู่นี่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ความรู้สึกของน้ำมันเสีย ความรู้สึกมันถอย เหมือนความรู้สึกว่าจะเลือกไงดีเนาะ จะไปดี ไปก็ไปก็เจ็บ อยู่ก็เจ็บอะประมาณนั้นอะ เลยถดถอยในความรู้สึกของน้ำเอง ถดถอยในความรู้สึก เบื่อที่จะต้องแบกภาระ แบกปัญหา แบกกับความรู้สึกของบางสิ่งบางอย่างที่มันทะเลาะกันแล้วมันก็ไม่จบ ไม่สิ้น เป็นแบบนี้ก็เป็นอยู่เรื่อย คอยจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้จักปรับปรุงตัวเอง ไม่รู้จักแก้ไข ไม่รู้จักที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น น้ำพยายามทำใจ หรืออาจจะอยากเดินทางไปไหนคะน้ำ Temperance คุณอาจจะมีการยกย้ายเนาะ อาจจะการทำใจอยู่ ทำใจเพื่อทำใจได้ แล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต โอเคไหม โอเคไหมจ๊ะน้ำ มาต่อ ถ้าคนที่เลิกไปแล้วล่ะ งอนกันไป เลิกกันไป พักเบรกความสัมพันธ์กันไป จะกลับมาไหม ในกรณีที่เลิกไปแล้ว ห่างหายกันไปสัก2 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ เดือน 2 เดือน 3 เดือน จะกลับมาไหมจ๊ะ กลับมาไหมจ๊ะ โอ้โห Two of Cups ยังขึ้นมาอยู่ในตัวนี้อีก ยังกลับมาไหม รักมาก รักจุงเลย รักมาก อยากกลับมาหามาก แต่กลัวเหลือเกิน คุณกลับมาคุณก็ยังมาควบคุมความสัมพันธ์กับเขาเหมือนเดิม กลับมาก็โดนสั่ง โดนบังคับ โดนนู่นนั่นนี่ คิดอยู่ว่ากลับมาดีเปล่า คิดอยู่ ตอนนี้ไปนั่งทำงานเลยค่ะ ไปทำงานหาเงินก่อน เบรกไว้ก่อนความสัมพันธ์เนี้ย แต่รักค่ะ ทั้งรักทั้งปรารถนา ทั้งอยากกลับมา แต่กลัว คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์เนาะ <coughs> กลัวค่ะกลัวยังคิดอยู่ ยังไม่แน่ใจแต่มีความรักให้เหลือเกินมีทุกอย่างให้หมดยกเว้นกลัว กลัวคุณเหลือเกินน้ำคุณโหดขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ควบคุมความสัมพันธ์สั่งอย่างกับแม่เหรอ แบบชอบบังคับอ่ะลักษณะของการชอบบังคับไปไหนต้องรายงานไปนู่นไปนี่อยู่กับใครอยู่กับเพื่อนอยู่ตอนนี้อยู่ไหนโทรอยู่ไหนทำอะไรอยู่ทำไมทำนู้นทำไมคือเป็นคนสั่งนะเนาะ ไปส่องเฟซส่องไลน์ส่องเฟซบุ๊กโทรศัพท์มือถือส่องหมดเก็บหมด ขอดูควบคุมทุกอย่าง เขาเลยกลัว อยากกลับมาอยากกลับอยู่รักไหมรักอยากกลับอยากแต่ขอคิดดูก่อนนะ <laughs> ขอคิดดูก่อนถ้ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง กลับมาแล้วก็ต้องมาทำใจกันอีก Temperance ยังขึ้นมาหนึ่งกับผู้หญิงที่เป็นแม่โอ้โห บางคนอาจจะมีการถ้าในคู่ดีๆอาจจะมีการคิดถึงเรื่องการแต่งงานนะอาจจะมีการท้องการแต่งงานนะแต่มันมีความรู้สึกที่ จริงอยากได้โอกาสอยากได้โอกาสดีๆอยากเริ่มต้นใหม่อยากส่งข้อความหาแต่ในบางคนความรู้สึกมันพังไปแล้วมันยากกลับคืนเหมือนกันเนาะ น้ำล่ะ ชีวิต คือ ไพ่ออกมาเหมือนกันหมดเลยอะไพ่แทบจะไม่ต้อง คือเนี่ย ดู ไพ่สองชุด Temperance ขึ้นมาเห็นไหม Emperor ขึ้นมาเห็นไหมเป็นตัวตนตรงนี้ยังขึ้น Four of Wands ตรงนี้ยังขึ้นตัวนี้ยังขึ้นอาจารย์สับไพ่แล้วนะคะ เห็นไหมมีการเริ่มต้นใหม่ ลักษณะของเด็กคุณอาจจะคบเด็กเปล่า น้ำคบเด็กใช่ป่ะไปหลอกเด็กมาใช่ไหม <laughs> ไปหลอกเด็กมาใช่ไหมมีรู้สึกกับไพ่ของเด็กขึ้นมาเยอะถ้าไม่ใช่เด็กก็ลักษณะของคนเป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยเป็นเด็กก็มีนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ น้ำล่ะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะมีไหม น้ำกำลังตีกันอยู่ จิตใจกำลังว้าวุ่นมากพออยากจะเดินจากมา ใจหนึ่งก็อยากเดินจากมาแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจะยังไง คุณเป็น The High Priestess น่ะ จะมีคนใหม่มาไหมมีค่ะ น้ำระวังจะมีเด็กเข้ามานะ จะมีเด็กเข้ามาเด็กคนนี้เป็นคนที่รักสนุกหลั่นล้าไปวันๆยังเป็นคนฉลาดเด็กคนนี้เป็นคนฉลาดค่ะลูกเล่นเยอะแพรวๆไปเลยเจ้าชู้ด้วยเพราะฉะนั้นระวังหน่อยคนที่เข้ามาใหม่หรืออาจจะมีการเดินทางไกลค่ะไปเที่ยวที่มีน้ำไปท่องเที่ยวต่างประเทศท่องเที่ยวทะเลท่องเที่ยวภูเขานะคะอย่าคิดมากค่ะคุณเองเป็นคนคิดมากคิดฟุ้งซ่านมากมายกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงคุณทำจิตให้นิ่งหน่อยค่ะน้ำคะ คุณเองไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามนะคะคุณเป็นคนที่ใจสภาวะไม่นิ่งอ่ะเขาเรียกใจโลเล ทำไมถึงบอกว่าใจโลเลคืออะไรรู้ไหม เป็นคนที่เวลาโมโหโมโหน่าดูเลย สามารถบอกเลิกได้โมโหจัด แต่พอผ่านไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงอารมณ์ดีๆ ไม่อยากเลิกแล้ว ไม่น่าพูดไปเลยเมื่อกี้ คุณเป็นอารมณ์ไม่คงที่น่ะ เป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เป็นคนที่มี เซนส์ดีด้วย เป็นคนที่มีเซนส์ดี ถ้าคุณเซนส์คุณบอกว่าคนรักของคุณมีแฟน คุณก็เชื่อเถอะว่ามันมีจริงๆ เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ ทำบุญเยอะๆนะคะ คุณเป็นคนเซนส์ดี แล้วคุณจะมีอะไรนำทางดีๆมา โอเค ขอไพ่แนะนำ5ใบกับน้ำ ทำยังไงถึงชีวิตถึงจะมีความสุขในเดือนเมษา อยู่ยังไงสวยๆ เลิศๆ เชิดๆ หยิ่งๆ นะคะ ไพ่แม่ไม้ขึ้นมาถึง2ใบ คุณมีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหม รักสามเศร้าเราสามคน ที่มันเลือกไม่ได้ คุณเลือกไม่ได้หรือเขาเลือกไม่ได้คะ โอ้โห ไพ่เลือกไม่ได้ ใจคุณว้าวุ่นอยู่ค่ะน้ำ เลือกไม่ได้ คนเก่าก็จะเอาคนใหม่ก็มี แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เขามา ที่เขาเข้ามา จิตใจเขารู้สึกยังไงกับเรา ในความรู้สึกว่า คนที่ชอบเขาก็ไม่ชอบเรา คนที่เราชอบเขาเขาไม่ชอบเรา คนที่เราไม่ชอบเขาเขาก็มาชอบเรา เลยไม่รู้จะตัดสินใจยังไง มันตีกันวุ่นวายไปหมดในสมอง อยากไปก็อยาก อยากกลับก็อยาก ตอนนี้รู้สึกว่าใจคุณว้าวุ่นมาก จิตใจว้าวุ่น แถมรู้สึกเจ็บในใจ เจ็บลึกๆ คุณไปโดนพ่อม่ายหลอกมาเหรอ หรือแม่ม่ายหลอกมาคะ ลักษณะของ Queen of Wands Queen of Wands เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ม่าย เป็นผู้หญิงเก่ง ทำงานเก่งนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีความฉลาด มีเซนส์ด้วย เซนส์ดีมากๆนะคนคนนี้เนี่ย สวยเลือกได้ด้วย แต่บางครั้ง Queen คนนี้เนี่ย เห็น Queen ถือไม้เท้าไหมคะ Queen เป็นลักษณะของตัวตนของคุณเช่นกัน เป็นธาตุน้ำ คือบางทีก็ยังไม่รู้สึกว่าอยาก จะลงเอยกับใครอ่ะ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มีความมุ่งมั่น ทำงานเก่ง ความฝัน friendly อ่ะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง อยู่ในหมู่เพื่อนฝูงนะ ชอบสังคม แต่ยังไม่คิดจะลงเอยกับใคร บางทีก็ชอบอยู่คนเดียว แต่บางทีก็อยากมีคนไว้ เอาไว้ไปเป็นเพื่อน เอาไว้ไปเป็นที่ เอาไว้เพื่อนเที่ยว เพื่อนคุย แต่ยังไม่อยากลงเอย และยังไม่อยากจริงจังกับใครมากในบางครั้งนะ ในความรู้สึกของในบางครั้ง ไม่อยาก ตอนนี้อยากจะอยู่เฉยๆแบบนี้แหละ ใครจะมาจีบก็มา เข้ามา ก็แต่ยังไม่อยากจะลงเอยกับใคร ยังไม่คิดมากกับใคร ยังไม่ มอง เป็นคนที่ฉลาด มองดูคนโน้น มองดูคนนี้ เป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะนะ ค่อนข้างระวังตัวค่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดื้อด้วย เพราะฉะนั้นในสมองของคุณเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกอะอย่าไปคิดมาก คิดมากปวดหัว ความรู้สึกของคุณลึกๆมันตีกันเหลือเกิน โอเค อะไรต่อหมดแล้วเนาะ นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็บอกไปแล้ว ในอนาคตสิ่งที่ต้องระวังทำยังไงถึงจะมีความสุขก็คืออย่าคิดมากค่ะ คิดมากเลือกไม่ได้ มันมีเยอะก็ ตัดมันทิ้งไปบ้างก็ได้ มันมีเยอะมันเลือกไม่ได้ไง มันเครียดไง คนโน้นก็ดี คนนี้ก็หล่อ คนนี้ก็สวย มันเครียดใช่ไหมล่ะ มีเยอะเกิน มีอะไรที่ขาดคำถามไปไหม มันขาดไปคำถามหนึ่ง เดี๋ยว เลื่อนไพ่ เขาคนนั้นของน้ำน่ะ มีคนอื่นไหมมีไหม คนที่น้ำรักเนี่ยเขามีคนอื่นไหม คำถามขาดไปหนึ่งคำถามเนาะ ถ้าจำได้ก็จะถามให้เนาะ ถ้าจำไม่ได้ก็เลยไปเลยละกัน เหยินหยวน โอ้ยเขาเจ็บกับคุณนะน้ำเขาเจ็บกับคุณ10 ดาบ10 ดาบ โอ้ไพ่เห็นไหม Knight of Cup ขึ้นมา เขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณเหมือนกันเขารอคุณอยู่เขาแอบสืบแอบส่อง แอบดูคุณอยู่ The World คือการมีอิสระ ยังไม่มีคนอื่นเท่าที่เห็นแต่อาจจะมีคนเข้ามาเขาอาจจะมีการพูดคุยป้าอาสืบเดี๋ยวนะขอดู เขาว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณรักเขาเขาไม่รักคุณหรอเขาไม่มีคนใหม่นี่นะมีหรอ ขอดูมีคนใหม่ป่ะรักอะไรอ้อแค่คุย โอเคแค่คนคุยน่ะ ในความสัมพันธ์นี้บางคนนะมีความสัมพันธ์นี้บางคนมีการ support กันในเรื่องเงิน มีการ support อาจจะให้เงินกันใช้เป็นแฟนกันให้เงินกันใช้ซื้อของซื้อ อะไรให้เปย์สายเปย์ดีจุงเจอสายเปย์ดีไม่เจอสายเทเขามีคนคุยหลายคนละแต่คนคุยหลายคนน่ะใจเขาอยู่กับคุณแค่คนเดียว นึกออกไหม ดูเขาโอเคอยู่นะสบายใจได้นะจ๊ะโอเค ของน้ำ กรกฎ ใช่ไหมมีนพฤศจิกของเดือน เมษา16ถึง30 เมษายนนี้มีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรหนักอกหนักใจมีแต่หนักใจอย่างเดียวคือไม่รู้จะเลือกใครนั่นแหละเพราะมีเยอะเกินไป เลือกสักคนหนึ่งจะได้สบายใจนะจ๊ะความรักดีๆมีมาให้รักดีๆต้องสร้างเองใจแลกใจไม่ได้ใจแลกเงินก็ไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นใช้การดำเนินชีวิตดีๆนะคะ จะได้มีความสุขในความรักจริงใจกับเขาเขาจริงใจกับเราทำบุญเยอะๆ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ